แลคุณ ผมยินดีครับ
เป็นไงมั่งลูกเผ็ดไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
แซ่บไหมลูก ปากเป็นสีส้มเลย นี่เขาบอกมาม่าเผ็ดเกาหลี
ฮัลโหล ว่าไง
มีเครื่องเคียงเป็นไข่เจียวม้วน
อะไรนะ กล้ากับผายังไม่ถึงร้านเลยเหรอ ติดต่อไม่ได้ด้วย ทำไมอ่ะ พยายามติดต่อไป แล้วถ้าเกิดว่าได้เรื่องยังไงเนี่ยโทรมาบอกด้วย อืม
มีอะไรหรือเปล่า
กล้ากับผาสิคะป่านนี้ยังไม่ถึงร้านเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า ปกติสองคนนี้เขาไม่ใช่คนเหลวไหลเลยนะคะ ฉันว่าต้องไปดูหน่อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวสิครับ เดี๋ยวผมไปดูให้
คุณอย่าไปเสี่ยงเลยค่ะ คุณก็รู้ว่าพวกมันต้องการจะเอาชีวิตฉัน
เชื่อผมนะครับ
ไหวไหมคะ
อย่าไปเลย
ไม่ไหว
เอาน้ำด่วนๆเลย
ให้คุณอยู่ที่นี่
โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ ไปเอาน้ำให้มินนี่ โอ้
ไม่ไหวแล้ว